สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะฮะป๊อปณัฐพงษ์ได้อีกครั้งแล้วนะครับในช่วงคลิกไทยแลนด์ เที่ยวไทยกับรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทย แล้ววันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่บริเวณเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแหล่งชุมชนชาวมอญนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีชาวมอญเนี่ยนะครับอยู่กันเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับที่ชุมชนชาวมอญบริเวณเกาะเกร็ดแห่งนี้เนี่ยนะครับมีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์จากเครื่องปั้นดินเผา นอกจากนี้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีโอกาสได้มาเที่ยวเกาะเกร็ดเนี่ยนะครับก็จะพบว่าบริเวณนี้เนี่ยครับเต็มไปด้วยวิวทิวทัศน์นะครับที่อยู่ท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรียกได้ว่าธรรมชาติมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับตัวเมืองมากๆซึ่งผมใช้เวลาเดินทางนะครับจากกรุงเทพมหานครมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะและที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับถ้าหากว่ามาถึงแล้วเนี่ยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะฮะกับสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดนั่นก็คือวัดประไมยิกาวาสครับแล้ววันนี้นะครับเราไปดูกันนะครับว่าชุมชนชาวมอญที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับจะน่าสนใจขนาดไหนครับไปเลยครับ ท่านผู้ชมครับและที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเครื่องปั้นดินเผาของชาวมอญนั้นนะครับมีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาซื้อเครื่องดื่มที่นี่นะครับเขาจะใส่ลงไปนะครับในถ้วยดินเผาแล้วให้ท่านผู้ชมนะครับดูจากเนี่ยดูจากโถเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า อร่อยแล้วก็ได้อารมณ์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาเกาะเกร็ดแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเครื่องปั้นดินเผาที่นี่นะฮะสวยๆทั้งนั้นเลย ท่านผู้ชมทุกท่านครับและตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับล่องเรือรอบเกาะเกร็ดครับ วัดชิมลีบริเวณนี้นะครับสังเกตดูนะฮะ บริเวณข้างๆคูคลองเนี่ยนะครับจะเต็มไปด้วยวัดแสดงให้เห็นนะครับว่าประชาชนคนไทยแล้วก็ชาวมอญสมัยก่อนเนี่ยนะครับเดินทางด้วยน้ำเป็นหลักนะฮะเพราะว่ารอบๆบริเวณน้ำเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยวัดซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมของชุมชนเลยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับที่นี่เขามีน้ำอัญชันให้ชิมฟรีด้วยฮะ โอ้ชื่นใจ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาถึงจุดที่สองของการล่องเรือรอบเกาะเกร็ด บริเวณนี้นะครับถือได้ว่าเป็นจุดที่คึกคักที่สุดเลยนะฮะของการล่องเรือก็ว่าได้เพราะบริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่าตลาดน้ำวัดแสงนะครับซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมเกิดหิวขึ้นมาระหว่างทางแล้วก็จุดนี้แหละครับที่ท่านผู้ชมต้องการครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยจงก๋วยจั๊บผัดทงผัดไทยนะครับลูกชิ้นหมูปิ้งอากาศร้อนเกินไปก็ยังมีไอติมบริการด้วยนะฮะไม่ฟรีนะ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านสมชายขนมไทยนะครับที่นี่นะครับเรียกได้ว่าตั้งอยู่กลางลำน้ำของเกาะเกร็ดเลยก็ว่าได้ที่นี่นะครับได้รับรางวัลพระราชทานนะครับการันตีเรื่องของรสชาติและคุณภาพของขนมไทยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการอนุรักษ์ขนมไทยได้เป็นอย่างดีนะครับที่แห่งนี้นะครับเขาบอกว่าชิมฟรีครับที่แห่งนั้นนะครับเราเดินชิมกันเลยดีกว่าที่นี่นะครับมีขนมไทยอยู่เยอะมากไม่ว่าเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทอง อร่อยนี่เฉาก๊วยนมสดครับอร่อยจริงๆฮะ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่สนุกมากๆจริงๆนะครับเพราะว่าตลอดทางนะครับที่ผมได้นั่งเรือนะครับวนรอบเกาะเกร็ดเนี่ยนะครับนอกจากจะอิ่มบุญนะครับจากการไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับยังอิ่มใจและที่สำคัญนะครับอิ่มท้องอีกด้วยครับเพราะว่าทุกๆท่านะครับที่เรือวนไปจอดเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหกินกันไม่ได้หยุดเลยครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับเวลาของทั่วฟ้าคมนาคมไทยก็หมดลงแล้วนะฮะแล้วพบกับผมนะครับป๊อปณัฐพงษ์ได้ใหม่นะครับในช่วงคลิกไทยแลนด์ เที่ยวไทยกับรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยสัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกับคุณโอต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ